สวัสดีค่ะน้ำค่ะ วันนี้น้ำอยู่ที่ De Queen ค่ะ ช่วงนี้น้ำรู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำหน้าแห้งมาก เพราะว่าตากแดดบ่อยค่ะ วันนี้ก็เลยเข้ามาทำทรีทเมนต์ที่ De Queen ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ทำทรีทเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่ทำก็รู้สึกว่าหน้าเย็นสบายผิวมากค่ะ จนเผลอหลับไปเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่น้ำไปตากแดดมานะคะ ก็รู้สึกว่าผิวแห้งกร้าน แสบร้อนผิวจนเพื่อนทักว่าหน้าหมองคล้ำมากค่ะ แต่หลังจากที่ทำทรีทเมนต์นะคะ ก็รู้สึกว่ารูขุมขนกระชับค่ะ แล้วก็ผิวที่เคยแห้งกร้านก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นนุ่มขึ้นมา หน้าหมองคล้ำก็รู้สึกว่ากระจ่างใสค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน หน้าหมองคล้ำนะคะ แนะนำให้มาทำที่ De Queen เลยค่ะ